โอ้พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ พาพี่พาน้องเข้าสวนครับตอนนั่งแรงครับ มาหด ของอยู่สวนแล้วครับนี่ครับ พริก3 เดือน เป็นใน2 สุด 3 สุดแล้วครับเก็บ ได้หลายซ้ำแล้ว ช่วงนี้ก็กำลัง ปงยอดใหม่ ก็ได้เก็บไปขายช่วงตลาดนัด 20-30 บาท ได้อยู่พออยู่ได้ครับ เอ้ยชีวิต คน อิสานบ้านเฮากะปลูกของอยู่ของกินล่ะครับ ตามสวน บ่ต้องซื้อเขาทุกอย่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อิหยังพอปลูกได้กินก็ปลูกครับ ซื้อเขากินกับแพงคือกันเด้อพี่น้องบักพริก อย่าจะไปซื้อกินนะของเขาหลายกับบ่ดีครับเงินก็หายากต่างจังหวัด ของที่หาได้ก็หาพากันหาพากันเฮ็ดไป ซื้อกินที่เฮาหายากๆครับพวกปลาทูเฮา อยู่ใกล้ทะเลจังซี่เนาะ ปลาหมึกกุ้งก็ คันมีทรัพย์ก็พอซื้อกินได้อยู่พี่น้องไปมีเงิน คนบ่มีเงินก็หาขุดกับปู หากบหาเขียดไปละพี่น้อง หด ด้นเติบเหรอ นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งนี่ อันนั้นก็ บักทั่วครับกำลัง ขึ้นแขนขึ้นเครือ พี่บักแตงครับ แตงกวาครับกำลังจอหน่วย ฝากมาผุ่นก็กำลังลงบักเขือ บักเขือกับพริก นี่กับปลาบักอื้อครับปลูกไว้10 กว่าหลุม พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับบ่ถึงก็ได้ขายครับ บักพริกนี่ก็ เก็บไปขายหลายงวดเลย หลายนัดนะ ผมเก็บไปขายหน้าบ้านก็ขันไปขาย ขันหน้าบ้าน ขายครับขันมาซื้ออยู่สวนส่วนมากสิบ่เอาเงินเพิ่นละครับ ก็ให้เพิ่นไปกินซ้ำสิ กินนี่เนาะพี่น้องเนาะราคานี่ ยาผักขะแยงสิครับนี่ผมปลูกไว้ หลายเติบอยู่นี่ เขามาซื้อ5 บาท10 บาทผมบ่เอาเงินหรอกครับ ให้เพิ่นไปกินซื่อๆ ช่วงนี้ออเดอร์ก็บ่ทันสั่งมาครับ ส่งเพิ่นมื้อครั้งละ 100 นี่ 100 เงินครับ มื้ออื่นก็สิได้เก็บบักพริกให้แม่ไปขาย ตลาดคลองถมน้อยๆ หน้าวัดบ้านหมกเต่า ขายอยู่สามสี่คนพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะ คนอยู่ซื่อๆ บ่เป็นแล้ว คนเพิ่นมัน พาพี่พาน้องเข้าสวนมื้อนี้ ตอนแลงๆ เหลือหลายเติบอยู่ บ่ทันได้หดพี่น้องพุ้น แม่นเบิดเลยนี่ บักแตงหดได้ครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง หดไปเรื่อยๆ สายยางมันบ่ถึงกะทยอยหดไปแล้วครับพี่น้องครับ หดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ย พี่น้อง ค่ำแล้วครับ ตะเว็นสิตกดินแล้ว โอ้ น้ำไหลบ่แฮงครับ ใส่น้ำปั๊ม แต่ไดโวเสียพี่น้อง เหลือบักแตงนี่ครับ บ่ทันได้หด คิดว่ามื้ออื่นเช้าพุ้นเด้อบาดนี้ แตงกำลังจ่อดอก จ่อหน่วยครับพี่น้อง หดฝั่งพุ้นมาแล้ว บักเขือ เอ้ย บักอึ ฟักทองอะแหละเนาะ แล้วก็บักพริกครับ บักถั่วแหน่ ข่าแหน่ บวบเหลี่ยม ผักขะแยง หดมา แล้วก็ทางนี้ก็หดมาแล้ว บักถั่ว หดไปนำกันเรื่อยๆ ครับ สิค่ำก่อน สิบ่แล้วดอกคือ สิบ่ได้หดเอาบักแตงดอกคือ มื้อเช้าจะมาเก็บบักพริกครับ เก็บไว้ไปขายวันจันทร์ ตลาดคลองถม เช้าละ 100 กว่าบาท บักพริก เก็บไปอย่าง บักขะแยงก็สิเอาไปสัก 20 บาท 30 บาท ตลาดบ่ใหญ่ครับ มีคนย่างก็ประมาณ 10-20 คนนี่แหละ บ่ได้ไปขายตลาดใหญ่ ก็ไปขาย วางขายหน้าบ้านแหน่ครับ เล็กๆ น้อยๆ พอได้เงินซื้อขนมให้หลานครับ เอ้ย คอยมาตรงนี้ทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้อง หดของจนมืดจนค่ำ เพิ่งกินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ หดของตั้งแต่ 4 โมงกว่าจนฮอด 6 โมง ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลงพริกปี้เฮา แล้วก็เขือเปราะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พามาชมสวนเลาะสวนครับ จนมืดจนค่ำเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามให้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ